เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวานนี้ค่ะ ตำรวจสภ.เมืองอุดรธานี พร้อมด้วยมูลนิธิอุดรสว่างเมธาธรรม ได้เข้าตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทในชุมชนไทยสมุทร1เทศบาลเมืองหนองสำโรงค่ะ ซึ่งที่เกิดเหตุนะคะ อยู่บริเวณพื้นที่ว่างเปล่ากลางชุมชน พบกับนายศักดิ์สิทธิ์หรือว่านายศักดิ์ค่ะอายุ 61 ปี มีบาดแผล ถูกมีดฟันที่กกหู เลือดไหลอาบค่ะ และที่มือซ้ายนะคะ ก็มีรอยมีดบาดเล็กน้อย ส่วนคู่กรณีค่ะ คือนายสายันหรือว่าเหน่งอายุ 38 ปี หลบอยู่ในห้องเช่า เจ้าหน้าที่จึงได้เชิญตัวออกมาเจรจาค่ะ พบว่ามีรอยถลอกที่หัวไหล่ซ้ายเล็กน้อย และไม่ประสงค์จะรับการรักษาค่ะ ซึ่งนายศักดิ์นะคะบอกว่าตนเองนั้นทำงานรับจ้างทั่วไปค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดเพราะว่าเป็นวันแรงงาน ตนเองนะคะเห็นนายเหน่งนั่งดื่มเหล้าขาวอยู่หน้าบ้าน จึงได้เดินเข้าไปทักและดื่มด้วย1แก้วค่ะ จากนั้นค่ะก็มานอนเล่นอยู่ในเปลไม่นานค่ะ นายเหน่งก็ได้เดินมาปัสสาวะใกล้กับที่ตนเองนอนอยู่ จึงได้บอกไปว่าไม่ควรมาปัสสาวะตรงนี้ ถ้าเมาก็ไปนอน นายเหน่งค่ะจึงได้เดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ถือมีดออกมาไล่แทงตน จนได้รับบาดเจ็บอย่างที่เห็นค่ะ ส่วนนายเหน่งเองนะคะ ก็บอกว่าตนเองนั้นมีอาชีพรับจ้างทั่วไปเช่นกันค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดก็ได้ตั้งวงดื่มเหล้ากับเพื่อนและนายศักดิ์ได้เดินมาร่วมวงด้วย นายศักดิ์นะคะ เวลาเมาก็จะพูดจาไม่รู้เรื่อง วันนี้ก็เช่นกันค่ะ พอเมาแล้วก็มาด่าตนด้วยคำหยาบคาย ตนจึงไล่ให้ไปนอน แต่ว่านายศักดิ์นะคะ ก็ยังตะโกนด่าอยู่หน้าบ้าน ตนเองโมโหค่ะ จึงได้ไปเอามีดทำครัวออกมาขู่ แต่ว่านายศักดิ์ก็ได้เดินเข้ามาหา จึงใช้มีดฟันออกไป โดยไม่รู้ว่าถูกตรงไหนบ้างค่ะ เพื่อป้องกันตัว หากจะมาแจ้งจับตน ตนก็ไม่ยอมค่ะ เพราะว่าตนเองนั้นไม่ผิดค่ะ
ในบ้านเหรอหรือยังไงเหล้าอะไรกันเหล้าขาวเหรอ่ะ
ใช่ เหล้าขาว
กินส่วนใหญ่จะเริ่มกินตอนไหนอ่ะ
โอ้ย เจอตอนไหนเจอกันผมกินตอนนั้นแหละ
แล้ววันนี้กินด้วยกันหรือเปล่า
กิน
กินตั้งแต่กี่โมงอะ
กิน ตั้งแต่ก่อนเที่ยง
ก่อนเที่ยง ก็พอแกเริ่มเมาก็เริ่มหาเรื่องเรา
แหม
เขาหาเรื่องเรายังไงอะพี่
ก็พูดเรื่อยเปื่อยไปตามภาษาคนเมาเนอะ
ก็ด่าเราเนาะ เราก็เลยบันดาลโทสะ เหมือนเขาพูดไม่รู้เรื่องอะไร